สวัสดีครับ กลับมาพบกับสุริยะใส Channel ประจำสัปดาห์นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบห้า ซึ่งอาจจะต้องย้อนไปดู อี พี ที่ ยี่สิบแปด ที่ผมพูดถึงประเด็นเรื่องกัญชาเสรี ไม่มีในโลกอะนะครับ เหตุที่ อี พี ที่ สามสิบห้า นี้จะพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะวันที่ เก้า มิถุนายนเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับจะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในเงื่อนไขที่เป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่บอกว่าที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปี หกห้าเนี่ยเมื่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยนะครับ จะให้ถือว่ากัญชาเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติดพูดง่ายๆคือปลดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดไปโดยปริยายนะครับ ซึ่งก็จะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันคือวันที่ เก้าเนี่ย เก้า มิถุนายนเนี่ย นะครับซึ่งเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งของสังคมไทย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะกัญชาเนี่ย ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาเสพติดมานานแสนนาน นะครับใครพูดถึงกัญชาก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายทันทีเป็นของต้องห้าม นะครับมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ปลดล็อกหมดเลย ไม่ใช่ยาเสพติดต่อไป แต่ก็มีคำถามใหญ่เมื่อไม่ใช่ยาเสพติดเนี่ย เราจะเข้าไปจัดการเข้าไปดูแล เข้าไปใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้อย่างไร นะครับซึ่งอันนี้แหละจะมาดูกันว่าอะไรบ้างที่มันมันทำได้อะไรที่ยังห้ามเด็ดขาดอยู่ อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายก็แน่นอนกฎหมายโดยทั่วไปก็จะมีทั้ง บทส่งเสริมบทสนับสนุนกับบทห้ามบทลงโทษอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องรู้ทั้งสองทางนะครับแต่ตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไปเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อถึงวันที่ เก้า มิถุนายนก็คือว่า เมื่อไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปเนี่ยนะครับฉะนั้นใครครอบครองกัญชาผิดกฎหมายไหมไม่ผิดครับ นะครับไม่ผิดนะครับแล้วก็ปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยตำรวจไปจับได้ไหมไม่ผิดครับ นะครับคุณจะปลูก ไม่ใช่หกต้นนะฮะบางคนจะไปเข้าใจปลูกได้ไม่เกินหกต้นไม่ใช่นะครับคุณจะปลูกเป็นพันต้นหมื่นต้นแสนต้นก็ทำได้ นะครับแต่เขายังห้ามเรื่องการสกัด นะครับเพราะว่าถ้าสกัดเนี่ยมันจะมีเรื่องระบงระเบียบเกี่ยวข้องแล้วก็ถ้ามันเกิน สาร ที เอช ซี เกินสารที่ให้ความมึนเมานะถ้ามันเกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่ายาเสพติดทันทีนะครับแต่ถ้าเราปลูกแล้วแล้วคำถามว่าจะปลูกไปทำไมเป็นหมื่นต้นนะปลูกไปขายต่อไงครับก็เหมือนหอมกระเทียมนั่นแหละ เรายังไม่ได้แปรรูปไปส่งโรงงานไปส่ง วิสาหกิจชุมชนที่เขาจะ ให้โรงพยาบาลไปแปรรูปเป็นยงเป็นยา อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นเป็นขั้นตอนที่มันต้องไปดูเรื่องของการขอใบอนุญาตอะไรพวกนั้นนะครับอันนี้อันนี้ตอบคำถามว่าทำไมต้องปลูกได้ไปร้อยต้นพันต้นหมื่นต้นถ้าปลูกแล้วจะเป็นอะไรนะครับ เอ่อฉะนั้น นอกจากนี้นะครับใครที่เคยอยู่ระหว่าง ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการครอบครองเสพยาเสพติดอะไรก็ตามปลูกเสพอะไรก็ตามเนี่ย จะถือว่าถูกนิรโทษกรรมทันที คือไม่มีโทษอ่ะตำรวจต้องยกเลิกข้อหา นะครับใครที่ อยู่ระหว่างจองจำหรือต้องคำพิพากษาเนี่ยถูกจำหน่ายออกทันที หรือใครที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย นะครับถูกขังระหว่างรอประกันตัวหรือหว่างหรือหรือระหว่างพิจารณาคดีหรือต้องโทษมาอยู่ในคุกในตารางเนี่ยปล่อยตัวทันทีครับ นะครับและไม่สามารถนำความผิดที่เกิดขึ้นกับการครอบครองเศษกัญชาเนี่ย มาถือเป็นความผิดหนึ่งคือคือคือลบออกจากประวัติความผิดไปเลย ผมถึงบอกว่านี่มันคือ มันเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสังคมไทย นะครับคือคือนิรโทษกรรมที่เกี่ยวข้องกัญชาตั้งแต่อดีตด้วยซ้ำไป นะครับเมื่อไม่เป็นยาเสพติดแล้วอะไรที่เคยผิดในอดีตเนี่ยลบออกจากประวัติศาสตร์ความผิดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ่งเป็นอาญาดังนั้นนี่ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่ ผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจกฎกระทรวงฉบับนี้ซึ่งหลายคนบอกผมว่า ถ้าจะนับจากกฎกระทรวงที่จะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนไม่กี่วันเนี่ย เขาบอกว่าไอ้เสรีบ้านเรานี่มันจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย เมื่อเปรียบเทียบกับ กฎหมายหลายๆประเทศนะนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยยังสู้เราไม่ได้เขาบอกนะ นะครับนี่นี่คนวงในบางท่านอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าผมก็ไม่ได้แม่นทั้งหมดนะครับก็จะพูดหลักๆหน่อยหน่อยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อมีกฎกระทรวงแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ อันอื่นที่ต้องดูตามเมื่อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยอันหนึ่งที่ผมคิดว่าคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจกัญชาหรือสนใจเรื่องกัญชาเนี่ย จะต้องศึกษาต่อจากนี้ไปคือเรื่องของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยกัญชากัญชง นะครับซึ่งตอนนี้มีสองร่างเท่าที่ผมดูนะครับก็ต้องไปดูร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยกัญชาและกัญชงซึ่งมีสองร่างที่ต้องศึกษาจับตานะครับซึ่งจะเป็นบทชี้ขาดอนาคตกัญชาไทยว่าสุดท้ายมันเป็นของเล่นของใครมันเป็นธุรกิจเป็นผลประโยชน์ของใครไปดูนะครับเสิร์ชหาใน Google ไม่น่าจะยากนะครับสองร่างที่ว่าคือร่างแรกเลยนะครับเจ้าของคือคุณอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นเจ้าของเรื่องนี้แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยเสนอร่างนี้เข้าสภาแล้วนะครับอีกร่างหนึ่งเพิ่งไปยื่นสดๆร้อนๆเมื่อสัก สัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับเป็นร่างที่อ้างกันว่าเป็นร่างภาคประชาชนเพราะเป็นผู้ริเริ่มจากภาคประชาชนไปยื่นผ่านพรรคถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อเสนอร่างนี้เข้าไปซึ่งเขาก็เสนอต่อสภา แต่สภาจะไปบรรจุวาระประชุมเมื่อไหร่อันนี้ต้องไปดูนะครับฉะนั้นช่วงระหว่างรอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยกัญชากัญชงเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งมันคงใช้เวลาอาจจะหลายเดือนหรือเป็นปีนะครับกว่าจะบรรจุกว่าจะพิจารณาตั้งกรรมาธิการแปรยติมาเถียงกันในรายละเอียดอีกผมว่า โอ้อาจจะเป็นปีนะครับหรือหรือสองปีสามไม่แน่เหมือนกัน จะมีคนร้องคัดค้านอะไรต้องดูอีกทีมันจะมี มีมีการเคลื่อนไหวตามมาแน่นอนมันก็จะถูกบังคับใช้ โดยกฎกระทรวงที่ว่านี้ไปก่อนนะครับระหว่างที่ไม่มีกฎหมายเกี่ยวข้องโดยตรงก็ใช้กฎกระทรวงนี้เป็นตัวตั้งนะครับซึ่ง ประเด็นที่ต้องจับตาก็คือว่ากฎกระทรวงเนี่ยมันไม่ได้ให้รายละเอียดทั้งหมดนะครับเช่นขอใบอนุญาตขั้นตอนผู้เชี่ยว มันจะไปอยู่ในร่างพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยกัญชงว่าด้วยกัญชากัญชงนะครับเช่น ตอนนี้มีประเด็นที่ผมคิดว่า ถูกอภิปรายกันมากทีเดียวว่าร่างของคุณอนุทินเนี่ยซึ่งเป็นเป็นร่างแรกที่ยื่นเข้าไปก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ดูเหมือนกลายเป็นร่างหลักไปในช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงหลังนี่ถูกวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าร่างนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ใครได้ประโยชน์ นะครับมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับเช่น ร่างของคุณอนุทินบอกว่าเอ่อเอ่อจะขอใบอนุญาตเนี่ยจะต้อง มีกลไกผู้เชี่ยวชาญมาพิจารณานะพูดง่ายๆนะครับซึ่งคำว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญนี่แหละใครเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับซึ่งคนตั้งกลไกนี้ขึ้นมาก็คือตัวรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้มีอำนาจในการตั้ง นะครับให้ใครมาดำรงตำแหน่งในฐานะผู้เชี่ยวชาญเพื่อพิจารณาออกใบอนุญาต นะครับมันจะมีการถ้าตั้งมาแล้วเนี่ย เป็นคนของใครของมันหรือเปล่าเป็นคนของนักการเมืองหรือเปล่าชาวบ้านเข้าถึงหรือเปล่ามีใต้โต๊ะตามมาหรือเปล่าไอ้กลไกนี้ก็ถูกตั้งข้อคำถามที่หนึ่ง นะครับข้อคำถามที่สองก็คือ ร่างของคุณอนุทินถูกวิจารณ์มากเหมือนกันนะครับว่า สามารถให้เจ้าหน้าที่เนี่ย นะครับเข้าไปตรวจค้นโดยไม่มีหมายศาลได้ ถ้าพบและสงสัยว่าอาคารที่พัก ชุมชนบ้านเรือนเนี่ยมีการซุกซ่อนกัญชาสารสกัดเอาไปแปรรูปอะไรที่อาจจะผิดกฎหมายเป็นข้อห้ามเนี่ยเขาไปตรวจโดยไม่ต้องขอหมายศาลอันนี้อันตรายมาก นะครับอันตรายมากมันยิ่งกว่า คือมีกัญชามันกลายเป็นเหมือนยิ่งกว่ามีอาวุธสงครามในมือแบบนั้นหรือเปล่า โดยไม่ต้องขอหมายศาลด้วยมันเป็นความผิด ที่มันต้องจู่โจมขนาดนั้นหรือเปล่านี่ผมผมผมคิดว่าอันนี้แหละน่าเป็นห่วงว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ซื่อล่ะครับ อย่าลืมว่านี่เป็นประสบการณ์ของของสังคมอยู่เหมือนกันของประชาชนเหมือนกันเจอเจ้าหน้าที่ดีก็ดีไปเจ้าหน้าที่ที่ไม่ซื่อก็อาจจะใช้ กลไกฉบับนี้ไป รีดนาทาเล้นไป ข่มขู่กดดันหรือตกเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจเพื่อเล่นเล่นงานฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าที่จะมาประกอบการมาแปรรูปแข่งหรือเปล่านะครับนี่เป็นกลไกที่ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีมันมีกลไกเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจหมายค้นโดยไม่ขอหมายศาลได้อย่างไรมาได้อย่างไรนะครับ อันที่สามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากก็คือเรื่องเรื่องดูเหมือนมันจะง่ายอ่ะ อย่าครับอย่างชาวบ้านเนี่ยอย่างมากก็ ปลูก ทำอาหารนะครับต้มไก่ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้ทำกันมานานแต่ก่อนไม่ผิดกฎหมายต่อไปไม่ไม่ผิดกฎหมายทำได้แล้วแต่ถ้าริเริ่มจะเป็นผู้ประกอบการ เออมี ดินอยู่มีที่ดินอยู่ยี่สิบไร่สองสามแปลง อยากเป็น อยากประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวกัญชาไปโรงแปรรูปอะไรว่าไปเนี่ยโอ้โหนี่มาไล่ดูเลยครับขอใบอนุญาตทีเนี่ยนะครับทำเรื่องขอจ่ายค่า จ่ายค่าขอเนี่ยนะครับทำเรื่องจะต้องมีเงินเหน็บไป เจ็ดพัน บาท นะครับแนบไปกับคำขอ นะครับอ่าซึ่งเมื่อพิจารณาคำขอและอนุญาตไม่อนุญาตหรือไม่เนี่ยต้องใช้เวลาแต่เมื่ออนุญาตปุ๊บขออนุญาตปุ๊บเนี่ยจ่ายทันทีห้าหมื่น นะครับแต่ถ้าคิดแบบเออจะส่งออกด้วยนะครับคิดต่อเนาะหรือนำเข้าด้วย นะครับจากต่างประเทศเพิ่มอีกนะครับ ใบอนุญาตละแสนส่งออกแสนนำเข้าแสนเป็นเป็นสามแสนห้าแล้วนะ นะครับส่วนที่จะทำค้าขายภายใน นะครับก็เพิ่มอีกห้าหมื่นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็น หรือแม้กระทั่งเรื่องของ ค่าตรวจอาคาร โรงเรือนนะครับที่เจ้าหน้าที่ต้องไปปลูกผู้เชี่ยวชาญต้องไปดูเนี่ย ครั้งละห้าหมื่น ครั้งละห้าหมื่นรวมกันดิครับทั้งวงจรทั้งระบบเนี่ยถ้าชาวบ้านคนหนึ่งจะทำเนี่ย มันใช้เงินไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสน หรืออาจจะมากกว่าห้าแสนในทางปฏิบัตินะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่า ทศีทสาชาวบ้านธรรมดาเข้าไม่ถึงแน่นอนครับเมื่อเข้าไม่ถึงก็มีคำถามว่าอ้าว อย่างนี้ที่สู้กันมาแทบตายเนี่ยนะครับคาดหวังกันมารอเวลานี้กันมาเนี่ย สุดท้าย ลูกไปอยู่ในมือใคร ลูกบอลไปอยู่ในเท้าใครนะครับมันก็กลับมาคำถามนี้อีกว่า ร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงเนี่ยเพื่อ นายทุนเพื่อคนมีตังค์หรือเพื่อประชาชนกันแน่นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่อาจจะดู ดูไม่หวือหวาแต่ว่าน่าคิดว่า ร่างพรบกัญชาเนี่ยมันกลายไปเป็นวางกลไกในหลักปฏิบัติเพื่อให้ชาวบ้าน เข้าไม่ถึง นะครับแล้วเอื้อประโยชน์กับนายทุนผู้มีอำนาจ นะครับหรือกลุ่มนักการเมืองซึ่งถ้าเราสังเกตข่าวเราจะเห็นนะ นักการเมืองรายใหญ่หลายที่ ประกาศตัวแล้วนะครับหรือลงทุนปลูกกัญชงกัญชากันมานานแล้วนะครับเพื่อรอความชัดเจนจากกฎกระทรวงแค่นั้นเขาก็เข้าป้ายเลย ก็มีนะครับมีหลายพรรคมีหลายคนถ้าเราสังเกตกฎหมายฉบับนี้เลยถูกตั้งคำถามว่า เพื่อการนั้นหรือเปล่า นะครับที่ลงทุนรออยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับที่มีข้อสังเกตไว้อันที่สองท้ายบทของ ร่างกฎหมายฉบับนี้คือเรื่องของ เอ่อ ปรัชญาของกฎหมายอ่ะมันมันกลายไปเป็นควบคุม มากกว่าส่งเสริมอันนี้ผมเห็นด้วยนะ ว่าเป็นควบคุมเนี่ยมันเป็นเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ แต่สร้างแต่ถ้าส่งเสริมเนี่ยนะครับถ้าเป็นการเพื่อส่งเสริมเนี่ยมันเท่ากับเปิดโอกาส สร้างโอกาสกระจายโอกาสนะครับเช่นโอกาสในการผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโอกาสในการเข้าถึงของชาวบ้าน นะครับเรียนรู้กันไปนะครับผมคิดว่าอันนี้มันมันคนละปรัชญากันนึกถึงกฎหมายเกี่ยวกับเช่น เรื่องพรบสุราพื้นบ้านไหม กฎหมายที่คุมการผลิตไอ้เบียร์เนี่ยเห็นไหมครับ ชาวบ้านทำไม่ได้ นะครับเพราะคุณต้องสร้างโรงกลั่นคุณต้อง มีมาตรฐานนู่นนี่นั่นทุกอย่างมันเป็นมันมีมูลค่าหมดนะครับชุมชนชาวบ้านเข้าไม่ได้ ก็เลยพอเข้าไม่ได้ปุ๊บเป็นไงครับ เจ้าของเบียร์เจ้าของเหล้าเป็นใครใช่ไหมครับก็กลุ่มเดียวกลายเป็นธุรกิจผูกขาดสร้างรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านต่อปีโดยไม่ต้องทำอะไร นะครับทั้งที่ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ผลิตเองได้อาจจะอร่อยกว่าเหล้าเบียร์เหล้าเบียร์ของของนายทุนก็ได้นะครับแต่กฎหมายมันมันวางระบบวางกลไกแบบนี้ตัดเตะตัดขายชาวบ้านนะครับซึ่งอันนี้แหละที่ผมคิดว่า ทั้งหมดทั้งมวลอย่าไปมองเรื่องนี้แค่ short term คือแค่ ปลดล็อก กฎกระทรวงวันที่เก้ามิถุนายนเราจะได้ประโยชน์อะไรเราจะเฮกันไปแค่นั้นแต่มองในเชิงของ long term ระยะยาวเนี่ย ต้องไปตามดูร่างพรบว่าด้วยกัญชากัญชง นะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรยังไงเพราะว่าเสรีที่เราพูดกันเนี่ย มันจะถูกวัดจริงๆเนี่ยไม่ใช่ที่กฎกระทรวงนะครับ กฎกระทรวงแค่นิรโทษความผิดที่เกี่ยวข้องกัญชาแล้วไม่ให้กัญชาเป็นยาเสพติดแต่ร่างพรบกัญชากัญชงมันจะว่าด้วยอนาคตของกัญชา มันจะเป็นพืชของใครนายทุนหรือชาวบ้าน นะครับพ่อค้าหรือประชาชน นะครับนักการเมืองผู้มีอำนาจหรือ คนข้างล่างชาวบ้านทำมาหากินตาดำๆเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนั้นแล้วจะไปดูว่ากัญชาที่บอกว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เนี่ย มันจะกลายเป็นโอกาสของนายทุนหรือโอกาสทางเศรษฐกิจของคนระดับล่างในสังคม ไปอยู่ที่นั่นไม่ได้อยู่ที่กฎกระทรวงกฎกระทรวงไม่ได้มีรายละเอียดมากนะครับ แต่ทั้งหมดมันไปอยู่ที่ร่างพระราชบัญญัติด้วยกัญชากัญชงซึ่งมีสองร่างตอนนี้ไม่แน่นะครับหลังจากนี้อาจจะมีหลายพรรคยื่นเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับคะแนนนิยมทางการเมืองด้วย นะครับอย่างกฎกระทรวงที่รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยที่แกชิงออกเนี่ยก็เพราะว่าแกรู้ว่าถ้าไปรอร่างพระราชบัญญัติเนี่ยถ้ามันเป็นกฎหมายเนี่ยผมว่าเป็นปีสองปี นะครับนายทุนที่ลงทุนเรื่องกัญชงกัญชาปั้น หุ้นปั้นธุรกิจกันมาแล้วเนี่ยรอไปแบบนั้นเจ๊งพอดีครับความเสี่ยงมันไม่มีใครรอขนาดนั้นฉะนั้นวิธีง่ายคือใช้วิธีลัดออกกฎกระทรวงมาก่อนแต่กฎกระทรวงมันแค่ชั่วคราว นะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ย นะครับอนาคตของกัญชามันอยู่ที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แหละนะครับที่ว่าด้วยกัญชาและกัญชงฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับว่ามันจะ มันจะไปจบที่ไหนอย่างไรนะครับร่างของแต่ละพรรคแต่ละคน นะครับซึ่งมีสองร่างแล้วนะครับรอดูร่างที่สามที่สี่ตามมาไหมผมว่าผมว่าคงไม่นานนะครับเอ้แล้วก็อย่าลืมนะผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยวางแผนมาอยู่แล้ว นะครับรอวันที่เก้ามิถุนามาถึงเนี่ยเตรียมจะไปจดแจ้งปลูกกัญชาที่บ้านไว้หน่อยนะครับอย่าว่าแต่อะไรครับผมก็วางแผนอยู่ปลูกหลังบ้านนี่แหละเหมือนสวนพริกกระเทียมนี่แหละเล็กๆลองทำดูเนี่ยทำได้ยังไงครับ ไปเข้าแอปที่เรียกว่าแอปปลูกกัน นะครับแอปปลูกกันขึ้นจออยู่เนี่ยดูเอานะครับลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะครับปลูกกันโดยไม่ต้องไป เดินทางไปที่ว่าการอำเภอที่ศาลากลางจังหวัดที่หน่วยงานราชการไม่ต้องวุ่นวายแบบนั้นแล้วก็เข้าแอปไปแต่ไม่รู้แอปจะล่มหรือเปล่านะวันที่เก้าต้องคอยดูนะหวังว่าแอปคงไม่ล่มนะไม่ล่มนะซึ่งคนคงเข้าไปเยอะลองดูนะครับลองดูนะครับฉะนั้น อี พี นี้ไปดูประกอบกับ อี พี ที่แปดที่ผมยืนยันว่ากัญชาเสรีไม่มีในโลก นะครับกฎกระทรวงวันนี้ก็เหมือนกันยังไม่มีในโลกยังมีเงื่อนไขบางอย่างอยู่นะครับเงื่อนไขอะไรสำคัญมันนำไปสู่ความผิดได้ดูรายละเอียดกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ เจอกันสัปดาห์ต่อไปนะครับสัปดาห์นี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ